กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ เรามาอยู่กับVR เสื้อลม นะครับก็เป็นเสื้อของ TZ ไปใส่คีบมาแล้วก็ใส่เป็นฝาโมโนนะเนื่องจากที่หายกันไปนานๆเนี่ยเกือบเดือนนะครับเพราะว่า ทำแล้วมันเจอปัญหาเว้ยมันเจอปัญหามันเลยไม่ได้เอาคลิปลงเพราะว่า เครื่องมันไม่ติดนะครับมันไม่ติดสักทีมันติดแล้วมันติดยากมากๆนะ ก็เนื่องจากเจอปัญหานี่ท่านผู้ชมนะครับก็คือเสื้อตัวนี้ไม่ได้ใส่หรอกแต่ว่าปัญหาที่เจอคือเสามันถอนนะครับ เสาถอนทุกต้นเลยทุกต้นก็คือเจ้าเสื้อตัวเนี้ย นะครับไปพอกมีเนียมมาแล้วเสามันถอนเลยต้องไปทำ สวมเกลียวนะครับต้องไปสวมเกลียวเสาใหม่4ต้นเลย แล้วก็ มันทำให้กำลังอัดรั่วนะครับกำลังอัดรั่วแล้วก็สตาร์ทติดยากมากๆก็อันนี้จะเป็นเสื้อแห้งเต็มระบบนะครับยังไม่ได้ test ขี่แล้วก็มีปัญหาที่ว่าสตาร์ทยากอีกหนึ่งเลยนะหนึ่งที่เจอแบบที่แม่งไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะครับแต่ก็ต้องเชื่อ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีปัญหารถสตาร์ทติดยากแบบว่าได้รถมาใหม่ๆและสตาร์ทติดยากนะ ไล่ทุกอย่างละปกติหมดสตาร์ทยากหน่วงเครื่องนะครับ ดูตัวนี้ อันนี้คือปั๊ม motor lube นะครับคือเฟืองปั๊ม motor lube ของ TZM อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม lube TZM โดยตรงนี่แหละนะครับก็เฟืองก็เจ้าของเก่าก็น่าจะยกมาหมดเพราะว่ามันไม่หายฟันไม่หลอนะครับก็ปกติแต่ไม่รู้มันจ่ายหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ใส่สายใส่เลยไม่รู้ แต่คิดว่าน่าจะจ่ายเพราะมันหมุนนะ ก็อัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับมันจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะแม่งหล่นหายไปไหนไม่รู้กิ้งอยู่แถวๆนี้แหละนะครับทำแล้วทำอีกกูทำจนหายอ่ะ ทีนี้พอผมใส่ปั๊ม lube เข้าไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นซีลใช่ไหมเป็น O-ring ใช่ไหม ใส่โป๊ะเข้าไปอย่างงี้ทุกอย่างปกติครับแต่พอเราขันน็อตอัดไปเนี่ย ปรากฏว่าเฟืองไม่หมุนมันหมุนแหละแต่ว่ามันหน่วงเครื่องมากๆมันหน่วงมากๆมันแทบจะ ฝืดใช้คำว่าฝืดเลยนะครับมันไม่ลื่นเลยซึ่งผมได้ทำการถอดปั๊ม lube ออก แล้วสตาร์ทดูปรากฏว่ามันลื่น อันนี้กำลังอัดดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าทีแรกมันฝืดกว่านี้เยอะมันสตาร์ทเหนื่อยมากๆนะครับ ก็ตอนนี้มีปัญหา คือคาบูนะน้ำมันมันไหลนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมเอ่ย โอเคไม่เห็นไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคาบูนะครับน้ำมันไหล จากถ้วยประมาณว่า ลูกลอยค้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ค้างเพราะอะไรเพราะกูเปลี่ยนไป3ตัวแล้ว อันนี้คือคาบูเคกลมที่ผมเอามา test ใส่นะ test ใส่ปรากฏว่าใส่ได้ครับก็ติดเครื่องปกติแต่ว่าปัญหาคือน้ำมันรั่ว น้ำมันท่วมคือเอาคาบูมา4ตัวใช่ไหม4ตัวรั่วทั้ง4ตัวเลย แสดงว่ามันไม่ได้เป็นที่คาบูนะครับมันจะเป็น ที่น้ำมันพวกคราบสนิมพวกอะไรมากกว่าเดี๋ยวมาว่ากันคลิปหน้านะครับเรื่องเปลี่ยนคาบูแล้วมันรั่วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยถ้ากูขยันนะเดี๋ยวจะพยายามขยันแล้วกันปีใหม่ละ <laughs> นะจะพยายามขยันให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนคาบู4ตัวอาการเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แล้วก็นี่นะครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้รื้อให้ดูเดี๋ยวจะหาตัวเปลี่ยนใหม่นะหาปั๊มมาเปลี่ยนใหม่ ไม่รู้เป็นที่ปั๊มหรือเปล่ายังไงก็ต้องถอดผมเลยไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะเนี่ยในรถไม่ใส่น้ำมันเครื่อง นะครับก็รับปีใหม่กันเดี๋ยว มาลองสตาร์ทกันดูนะครับตอนนี้คือมันติดค่อนข้างจะง่ายกว่าเดิมเยอะ อันนี้ ก็ YPV ยังไม่ได้ติดตั้งนะอันนี้แบบปิดวาล์วไว้อยู่นะครับเสียงก็จะเบาไปหน่อย เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันน่าจะง่ายแล้วล่ะเมื่อกี้ก็ลองสตาร์ทไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเสาสี่หลักนะ ประเก็นใส่เป็นประเก็นนะครับใส่เป็นประเก็น IK แล้วก็ทากาวอย่างหนาเลยเนี่ยจะสตาร์ทให้ดูไม่สตาร์ทไอ้กาวเนี่ยกาวรถยนต์นะคือกูซื้อมาเนี่ยมันก็เต็มหลอดสวยๆแหละเชื่อไหมเนี่ยผมถอดเข้าถอดออกจนกาวมันเหลือแค่เนี้ย หายไปเกือบครึ่งหลอดอะ ติดไหมวะมือเดียวซะด้วย ติดง่ายติดง่ายติดง่ายแล้ว อย่าทำขายหน้าสิวะ เนี่ยอันนี้คือยังไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นที่อะไรนะครับแต่ก็มันยังพอสตาร์ทติดให้ชื่นใจได้อยู่ เนี่ยมันจะเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับไม่รู้แม่งเป็นเพราะอะไร มัน สำหรับรถที่มันเดินเบาไม่ได้เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นแบบเราตีกว้างๆเลยนะกว้างๆง่ายๆคิดง่ายๆคือรถไม่สมบูรณ์นี่ครับไม่รู้แหละว่าเพราะอะไรอันนี้เป็นคอย RGV 250นะครับขอบคุณ FC จากชลบุรีที่ส่งมาให้นะครับ นะเป็นพี่ FC จากชลบุรี ส่งคอย RGV มาให้นะครับเขาส่งให้คู่นึงแหละผมก็ทำการเปลี่ยนใส่ไฟ RGV โคตรแรงท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว ไหนๆเขาก็ให้มาแล้วนี่เดี๋ยวผมให้ดูไอ้เหี้ยน้ำมันจะท่วมไหมวะ เดี๋ยวขอถอดหัวเทียนก่อนเพราะว่าถ้าน้ำมันท่วมแล้วแม่งสตาร์ทติดยากมาก คือใส่คอย RGV เนี่ยมันต้องมีตัวนี้ท่านผู้ชมมันต้องมีเหมือนรถยนต์อะไอหัวจุกหัวเทียนตรงเนี้ย มัวไหมมัวใช่ไหม กล้องไม่จับนะครับกล้องโง่ อ่ะเนี่ย ชิบหายจับเมื่อกี้ไม่จับอีกแล้วเนี่ยมันต้องมีจุกสวมหัวเทียนตรงเนี้ยนะครับมันถึงจะแน่นถ้าใส่หัวเทียนแบบเนี้ยไปมันจะไม่แน่นเพราะว่าหัวของ RGV เนี่ย250เนี่ยมันไม่เหมือน รถ150นะเห็นนะ แต่ว่าเวลาใส่ไปมันก็จะไม่มีล็อกหรอก ประมาณว่าใส่ไปเฉยๆอะ ถามว่าแน่นไหมมันก็ ไม่เชิงแน่นนะแต่มันก็ไม่หลุดอะ เดี๋ยวไม่ถนัดว่ะ เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย มันก็ไม่แน่นนะแต่มันก็ไม่หลุดอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับมาดู ไฟของคอย RGV 250 นะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆอันนี้บอกก่อนนะว่าสายไฟเนี่ยกูไม่ได้ไล่เลยนะครับ ยังลกอยู่นะฮะยังไม่ได้ไล่เดี๋ยวว่าจะย่ออยู่ จะย่อสายไฟนะครับอันนี้ที่ใส่นะใส่หลักๆก็คือใส่แค่กล่องแล้วก็กาวนะครับกาวลงโครงอย่างเดียวเลยจุดอื่นยังไม่มีลงนะครับไม่มีกาวไม่มีแผ่นชาร์จแล้วก็เนี่ยสายคอย นะอันนี้สามารถใส่กับนี่น่าจะเป็นสาย TZM นะใส่ปุ๊บเนี่ย ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้ดึงได้แบบแน่นมากๆถือว่าดีเลยแหละนะครับขอบคุณที่ส่งมาให้ ก็อ่ะนี่นะจริงๆเขาส่งมานานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งจะได้ติดเครื่อง คือไฟเนี่ยมันแรงมากนะครับใช้คำว่ามากเลยอันนี้ขนาดลบมันลงเส้นเดียวนะ ไม่เห็น อันนี้ลบลงเส้นเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าจะเอาลบลงอีกเส้นนะครับ มันใช้ระยะไหนได้วะเมื่อกี้อะ เห็นไหม เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยว ตั้งกล้องชั่วคราวไปก่อนนะครับ เห็นไฟอะ โหไฟแม่งโคตรแรงนี่ขนาดลบเส้นเดียวนะ ถ้าถามว่าปกติลบกี่เส้นมันจะต้องมีจากแบตเส้นหนึ่งใช่ไหมลงแบตนะครับแล้วก็แบตก็จะมาลงโครงนี่แหละแล้วมันจะต่อไปกล่องต่อไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ไฟมันแรงมากๆท่านผู้ชมดู ไฟแม่งโคตรแรงอ่ะ ดูดิ แทบจะเป็นสีม่วงเลยนะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนเก่านะหัวเทียนเก่าวะหัวเทียนมันก็ไม่เก่าหรอกก็เป็นหัวเทียนที่มันค่อนข้างจะใหม่แหละแต่ว่ามันเหมือนเป็นของจีนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ซื้อมาแล้วเขาแถมจุกนั้นมาด้วยก็ดีไป ไม่ลงใช้ระยะหน่อย ไม่ลงนะครับเมื่อกี้ตำแหน่งไหนวะ นะ ไฟโคตรแรงเลยนะครับแจ่มไปเลย อ่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับก็มีคนถามมาว่าถ้าใส่เสื้อตัวเนี้ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เรื่องความร้อนเป็นไงแน่นอนครับร้อนอยู่แล้ว <laughs> ร้อน 100% แต่สิ่งที่เราจะแก้กลับคืนจากความร้อนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอัตราส่วนนะครับส่วนของผมเนี่ยก็จะเน้นจะให้เน้นหนาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำไฟให้อ่อนลงนะครับ ถามว่าเสื้อลมแม่งแช่ได้ไหมมันแช่ได้ท่านผู้ชมเคยเห็นของต่างประเทศไหมครับ เห็นพวก RXZ เมดเหมิดอะไรไหมเขาทำเห็นไหมนะครับมันก็วิ่งได้ บางคนก็ทำวิ่งยัน200เสื้อลมทำวิ่ง200ผมว่ามันก็น่าจะวิ่งได้นะแต่ว่าส่วนฝาเนี่ยผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับว่า มันจะเอาอยู่ไหมนะพวก CC พวกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้วัดนะแต่ว่าเบ้าก็จิกไป61นะครับ ในขณะที่ลูกมันแค่เท่าไหร่วะ60หน่อยๆเพราะว่ามันไซส์150เองนะครับ ก็ทำเผื่อไปก็ต้องมาคว้านประเก็นเพิ่ม <laughs> เรื่องเยอะชิบหาย นะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทให้ฟังเสียงตอน แบบเปิดวาล์วนะครับแต่ว่าเราก็จะเบิ้ลไม่ได้ เดี๋ยวผมจะหาซื้อชุดสีนะครับถังเนี่ยมีแล้ว ถังมีแล้วแต่ว่า ไอสัตว์ก๊อกแม่งรั่วยังไม่รู้เลยว่าจะหาซื้อถังใหม่ดีไหมนะครับเพราะว่าผมต้องทำสีทำอะไรด้วย ก็มันติดเครื่องแล้วมันติดเครื่องก่อนปีใหม่ไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามัน ไม่สมบูรณ์อันนี้ก็คิดว่าประมาณ 90% เดี๋ยวต้องมาไล่คาบูอีกก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเดินเบาไม่ได้ ไม่รู้เป็นที่ฝาหรือเปล่าแต่ก็มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ เนี่ยสตาร์ทง่ายกว่าเดิม บางทีแม่งมีเสียงพิลึกพิลึกด้วย อันนี้มันเบิ้ลมากไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ใส่โอโซลุมนะครับถังถึงก็ไม่ได้ผสมเลย เนี่ยอยากให้มันเดินเบาได้อะให้มันเบาได้อย่างเงี้ยแต่มันเบาไม่ได้เพราะรถมันไม่สมบูรณ์ ร้อนฮะร้อนร้อน ดับเครื่องยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวปล่อยน้ำมันหมดมันก็ดับเองอะ เดี๋ยวค่อยเซตคาบูใหม่นะครับ รอบเร่งแล้วรอบมันเร่งประมาณว่าน้ำมันมันจะหมดอ่ะ มันยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ แต่ก็ นะ ประมาณนี้แหละ กว่าจะแก้อะไรอะไรให้มันลงตัว ดับยังไงวะ ดับ นะครับก็กว่าจะเซตหลายๆอย่างให้มันลงตัวได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถึงจะบอกว่าแปลงแค่ฝาก็เถอะนะ แปลงแค่ฝานะครับเราต้องมาทำคีบตรงนี้เพื่อให้มันนำความร้อนมาด้วยนะ ถ้าเสื้อไม่ทำคีบยังไงก็ลูกเปอร์เซ็นต์ลูกติดสูงครับ ก็อันนี้ถ้าขี่เรื่อยๆนะ60-80มันก็ไปถึงจุดหมายเหมือนกันแหละมันก็ไม่ใช่ว่าลูกจะจ้องติดขนาดนั้นผมเคยขี่แดดนะครับมีแดดแล้วก็ตอนนั้นหม้อน้ำรั่ว ไม่ใช่หม้อน้ำรั่วสิสายหม้อน้ำมันแตกสายบนมันแตกโพะเลยแล้วทีเนี้ยรถไม่มีน้ำ ผมขี่ประมาณ เท่าไหร่วะ น่าจะประมาณ25กิโลนะ25กิโลนะครับเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะไกล25กิโลก็ยืนพื้นมา60-80นะครับก็ขนาดดิบๆอย่างนั้นอ่ะลูกก็ไม่ติดนะไม่มีปัญหาลูกติดเลยก็ขี่มาเรื่อยๆไม่ได้ซัดไม่ได้อะไรก็ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้คิดว่า น่าจะรอดว่ะ น่าจะนะอันนี้แม่งอู่ท่านผู้ชมกว่าจะลงตัวนะครับใช้เวลานานมากๆใช้คำว่ามากๆก็คือที่กูหายไปตั้งแต่หายไปคลิปล่าสุดอะ คือผมมาแก้ฝานี่แหละแก้แม่งแก้หลายรอบมาก นะครับเพราะว่าเสาเนี่ยมันยังไงจะพูดยังไงมันเหมือนว่าเนื้อมีเนียม มันไม่แน่นอ่ะมันไม่แน่นมันไม่ดีมันไม่เหมือนพวกเนื้อโรงงานนึกออกปะ พอเราไปเชื่อมพ่อมาเงี้ยปุ๊บแล้วเสาแม่งถอนเสามันถอนทุกต้นเลยตอนแรกมันไม่ถอนหรอกพอเราขันฝาเนี่ยขันน็อตฝาอัดไปปุ๊บ เสาถอนขึ้นมาเลยครับก็เลย ค่อยๆไปทำทีละตัวกูนึกว่าจะไม่เป็นหมดทุกตัวสุดท้าย4ต้นไอสัตว์หมดตังค์อะเสื้อตัวนี้แม่งเกือบซื้อรถใหม่ได้อะ <laughs> นะครับโอ้โหอยากแปลกก็ต้องแตกต่างแล้วแม่งโคตรลำบากเลยอันนี้เป็นท่อ TZ นะก็เป็นท่อผ่าเจี๊ยบไม่รู้แม่งย่นปลายด้วยนะครับได้มาเดี๋ยว ว่าจะใส่เป็นท่อเลสข้างใครมีบริจาคไหมนะครับเลสข้างของอะไรก็ได้ขอเป็นเลสข้างเอาที่ราคาไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวอ๋ออีกอย่างนะมันเป็นโปรเจกต์ลับๆที่ว่าไม่มีใครรู้ตอนนี้ก็น่าจะรู้ นะครับคือ บอกดีไหมวะ <laughs> คือตอนเนี้ยผมว่าจะกลับ จะทำมูเล่วาล์วนะครับมูเล่ดึงวาล์วของ TZR ที่เป็นมิเนียมขึ้นมาขาย กำลังขึ้นรูปร่างอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่มีแผนนะแล้วก็อีกอย่างคือผมจะทำแข้งใสนะครับจะทำแข้งใสขายก็จะขายขาดเลยไม่สับไม่นะขายขาดเลย ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับก็จะมาขายในราคาที่ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มูเล่วาล์วเช่นกันก็จะขายในราคาที่ไม่แพงแต่ก็ ยังหาร้านไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมารูปร่างไหนแล้วว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้คือไม่มีกำหนดสักอย่างแข้งใสไม่มีกำหนดมูเล่ไม่มีกำหนดแต่ว่าจะทำขึ้นมาแน่นอนนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็คงจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันแต่คันนี้ จะวิ่งเมื่อไหร่ยังไม่รู้ <laughs> นะครับจะได้วิ่งเมื่อไหร่ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวว่าตอนนี้คือเครื่องติดชื่นใจแล้วชื่นใจที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาค่อยมาทำให้มันเดินเบาได้ก็อีกเรื่องนึงแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปขึ้นมาบ่อยๆนะฮะก็ติดตามกันไว้อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันถึงผมจะหายไปก็เถอะ <laughs> นะอันนี้เป็นสายไฟที่ ZM นะยุ่งเหยิงมากๆนะครับเดี๋ยวจะมาย่อกันแล้วก็เดี๋ยวจะทำ ถังรูปไม่รู้จะทำแบบใสจะทำแบบมีเนียมมา มันเป็นโปรเจกต์ที่เยอะมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับโอเคก็คลิปนานแล้วประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ